ว่าอยู่กับเพลาลอยอีกแล้วนะคะ สายบรรทุกเนี่ยห้ามพลาดเลยนะคะ กับคันนี้เลยค่ะ แหนมมาให้แล้วแบบจุกๆเลยนะคะ พร้อมโช้คควาย บอกเลยว่ารถคันนี้นะคะ ไม่มีผ่านอุบัติเหตุมาแน่นอนนะคะ วันนี้นะคะบอกเลยว่าอยู่กับเพลาลอยอีกแล้วนะคะ สายบรรทุกเนี่ยห้ามพลาดเลยนะคะ กับคันนี้เลยค่ะ ISUZU D-max เครื่อง 3,000 นะคะ คันนี้ปี 2020 เป็นเพลาลอยนะคะ ใส่คอกมาให้แล้วเรียบร้อยเนี่ยเพื่อนๆท่านไหนที่อยากได้รถบรรทุกหนักแบบนี้นะคะ ก็ต้องที่นี่เท่านั้นเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าราชประดิษฐ์เนี่ยจัดทรงอะไรให้แล้วบ้างนะคะ เริ่มกันที่ด้านหน้าก่อนเลยนะคะ อันนี้กระจังหน้านะคะ ก็เป็นแบบโฉมปี 20 เลยสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของไฟนะคะโค้งรับกับตัวรถแล้วเรียบร้อยนะคะ และนี่ล้อแม็กคู่หน้าของเรานะคะ เป็นแม็กเวลโอ้โหบอกเลยสวยสุดๆไปเลยนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบลายนี้เนี่ยก็สามารถแจ้งพี่ๆเซลล์ได้นะคะ เปลี่ยนลายให้ตามที่อยากได้เลยนะคะ เพื่อนๆชอบลายไหนเนี่ยส่งลายให้พี่ๆเซลล์ได้เลยค่ะอ่ะมากันต่อดีกว่าโหบอกเลยนี่โลโก้ 3.0 ไหมสวยๆแบบนี้เลยนะคะฝากระจกข้างนะคะ ก็สวยสีเดียวกันกับตัวรถเลยทีเดียวนะคะอ่ะในส่วนของเบ้ามือจับกันบ้างโอ้โหบอกเลยว่าสีโครเมียมอย่างนี้ เด่นสะดุดตาสุดๆไปเลยนะคะ พร้อมคิ้วกันศาสตร์และก็ฟิล์มใหม่รอบคันค่ะ มาในส่วนของภายในกันบ้างดีกว่า โหบอกเลยว่านี่ฝาครอบประตูนะคะผลิตจากพลาสติก ABS พิมพ์ลายหนังสวยๆแบบนี้ให้เลยนะคะ พร้อมกับกระจกข้างนะคะ เป็นไฟฟ้าและปรับข้างเป็นไฟฟ้าเช่นเดียวกันค่ะ ในส่วนของเบาะนะคะ อันนี้ที่พักแขนบุผ้ามาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ช่องใส่เอกสารนะคะ ใส่เอกสารได้แล้วก็ใส่แก้วน้ำได้เช่นเดียวกันค่ะ โอ้โห อันนี้เลยพลาดไม่ได้นะคะ มาหาพี่ลีทีไรต้องดึงให้ดูทุกคันเลยนะอ่ะในส่วนของเม็ดอาร์ตของเราโหบอกเลยเห็นไหมชัดเจนนะ บอกเลยว่ารถคันนี้นะคะ ไม่มีผ่านอุบัติเหตุมาแน่นอนนะคะ เราเล่นรถสวยสภาพคัดเกรดอยู่แล้วไม่ต้องห่วงเลยค่ะ ในส่วนของด้านในกันบ้างดีกว่านะคะ บอกเลยว่าโอ้โหใหม่มากๆเลยอ่ะเพื่อนๆนี่ยังอยู่เลยอ่ะเห็นไหมอ่ะพวงมาลัย power ทรง3ก้านนะคะ ปรับระดับได้อีกเหมือนเดิมเลยนะคะ และเลขไมล์คันนี้นะคะ อยู่ที่ 90,000 ถือว่าไม่เยอะเลยสำหรับสายบรรทุกนะคะอ่ะ MP3 นะคะ ยังคงเอกลักษณ์สไตล์ Isuzu อีกเช่นเดิมนะคะ สามารถเสียบสาย USB AUX ได้นะคะ ต่อกับโทรศัพท์ฟังเพลงได้เลยนะคะ สบายๆเนาะอ่ะแอร์เป็น manual ปรับมือนะคะ ปรับได้ 4 ระดับนะคะ อยากได้เย็นแค่ไหนนะคะ ก็ปรับได้เลยค่ะ และในส่วนของเกียร์ของเรานะคะ เป็นเกียร์ manual 6 speed ค่ะ ขับขี่ทางไกลเนี่ยตอบโจทย์สุดๆไปเลยนะคะ ไม่ว่าจะขึ้นเหนือลงใต้นะคะ บอกเลยว่าขับสนุกแน่นอนค่ะ และในส่วนของช่องเก็บของของเรานะคะ บอกเลยว่าใหญ่มากๆนี่เห็นไหมบอกเลยช่องเก็บของเนี่ยใส่ได้แบบจุกๆเลยนะคะเพื่อนๆและยังมีช่องใส่แก้วน้ำให้ทั้งสองฝั่งด้วยนะแบบนี้เลยอ่ะและในส่วนของระบบรักษาความปลอดภัยนะคะ มีแอร์แบ็กทั้งหมด 2 จุดด้วยกันนะคะ จะมีตรงพวงมาลัยแล้วก็ด้านข้างที่นั่งคนขับค่ะขับไปกันต่อค่ะ นี่เลยในส่วนของล้อคู่หลังนะคะ อันนี้เป็นล้อกระทะเพลาลอยนะคะ ใส่ยาง SCD2 มาให้แล้วยางสำหรับบรรทุกโดยเฉพาะเป็นยางมิชลินด้วยโอ้โหเพื่อนๆบอกเลยว่ายางใหม่แน่นอนนะคะ ไม่ต้องห่วงเลย และในส่วนของด้านในนะบอกเลยว่าใส่แหนบมาให้แล้วแบบจุกๆเลยนะคะ พร้อมโช้คไขว้โอ้โหบอกเลยรับน้ำหนักสบายๆเลยนะ ในส่วนของข้างหลังก็นี่เลยโอ้โหค้ำท้ายสายฟ้าที่ไม่ติดไม่ได้เลยนะสำหรับ rajpraditauto ของเรานะคะค้ำท้ายสายฟ้าอันนี้เป็นไดดำนะคะ และยังมีอีก2สีนะ ได้เงินแล้วก็ได้ทองเพื่อนๆชอบสีไหนก็สามารถแจ้งพี่ๆเซลล์ได้เลยนะคะ และในส่วนของด้านบนนี่บอกเลยว่า อันนี้เป็นแป๊ะผสมเหล็กนะคอกสูง โดนน้ำโดนฝนเนี่ยไม่เป็นสนิมแน่นอนนะคะ จากเมื่อวานนี่โอ้โหบอกเลยว่าฝนตกกระหน่ำ summer sale เลย แต่คอกเราก็ยังอยู่สภาพดีนะจ๊ะอ่ะแต่ว่าถ้าเพื่อนเนี่ยไม่อยากได้เป็นคอกนะ เปลี่ยนใส่เป็นตู้ได้ ไม่ได้เสียค่าบริการเพิ่มเติมเลย สามารถเลือกขนาดความสูงได้อีกด้วย และที่สำคัญนะคะ ไม่ว่าจะคอกตู้ หรือเพลาลอยเนี่ยเราจดลงได้ให้แล้วนะคะ มีเอกสารครบแน่นอนออกรถไปเนี่ยก็สามารถวิ่งงานได้ทันทีเลย เดี๋ยวเราไปดูหน้าห้องเครื่องกันต่อค่ะ ในส่วนของขนาดเครื่องคันนี้นะคะ อยู่ที่ 3.0 ลิตร 4 สูบ 16 วาล์วพละกำลังอยู่ที่ 190 แรงม้าที่ 3,600 รอบต่อนาทีค่ะ บอกเลยว่าเครื่องใหญ่เครื่องแรงมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้และนี่เลย ระบบเบรก ABS ทั้งหมด4ล้อนะคะขับขี่ปลอดภัยแน่นอนไม่ต้องห่วงเลยนะจ๊ะและที่สำคัญนะ ของเหลวภายในเนี่ยเราเปลี่ยนถ่ายให้ใหม่ทั้งหมดแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายนะคะพร้อมเปลี่ยนไส้กรองกรองแอร์ให้อีกด้วย ยังมีรับประกันหลังการขายให้อีก 5,000 กิโลนะคะ ถ้าเพื่อนสนใจเนี่ยสามารถทักเข้ามาหาได้เลยนะ โอ้โห บอกเลยว่าจัดให้แบบจุกๆเลยนะคะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะคะ ที่อยากได้รถแบบนี้ไว้ใช้งานนะคะ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ด้านบนเลยนะคะ เป็นเบอร์ของพี่ลีเองค่ะ สามารถ add ไลน์เพิ่มเพื่อนเป็น ID Line หรือเบอร์โทรก็ได้ด้วยนะคะ และเพื่อนๆที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยก็สามารถติดต่อหาพี่ลีได้เช่นเดียวกันนะคะ ไม่ว่าอยู่เหนือหรือใต้นะคะ ก็โทรเข้ามาสอบถามข้อมูลได้เลยนะคะ เอกสารไปต่อได้มีเจ้าหน้าที่วิ่งเซ็นให้ถึงที่บ้านเลยนะคะ หรือถ้าไม่สะดวกที่บ้านเนี่ยที่ทำงานก็ได้นะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือจัดผ่านแล้วนะคะ มีเจ้าหน้าที่จะส่งรถให้ทั่วประเทศเลย ไม่ว่าจะอยู่เหนือใต้ออกตกนะคะ ก็แจ้งมาได้เลยนะคะเราพร้อมจะส่งให้ถึงที่ค่ะ และเพื่อนๆท่านไหนนะคะ อยากเข้ามาดูรถตัวจริงแบบนี้นะคะ ก็มาได้ที่ rajpraditauto อยู่ต้นถนนนิมิตใหม่ตรงข้ามไปรษณีย์มีนบุรี หาไม่ยากเลยค่ะ เพราะว่าเราเนี่ยปักหมุดไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เพียงแค่เพื่อนๆเนี่ยเข้าไปที่ Google นะคะ search คำว่ารถมือสอง rajpraditauto ก็ขึ้นแล้วค่ะ หรือถ้ายังหาไม่เจออีกนะคะ add ไลน์พี่ๆเซลได้เลย เดี๋ยวเราส่ง location ให้ไม่หลงแน่ๆค่ะ ยังไงฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยนะคะ เพราะว่าเรามีหลากหลายช่องทางให้เลือกติดตามด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วเราพบกันใหม่รีวิวหน้าจะมีคันไหนมาอีก